วันนี้เบิร์ดอยากจะมาขอวิงวอนให้พวกเราทุกคนนั้นช่วยกันดูแลตัวเอง ให้ได้วัคซีนเข้าไปในร่างกายนะครับ
วัคซีนที่ดีที่สุดในโลกก็คือวัคซีนที่ได้เข้าไปในตัวเราแล้ว วัคซีนที่ดีที่สุดในโลกก็คือวัคซีนที่ได้เข้าไปในตัวเราแล้ว
และวัคซีนที่ดีที่สุดก็คือใจเราด้วยนะครับ ใจเราที่ห้าวหาญที่จะออกไปฉีดไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าเราทำเพื่อความรัก รักครอบครัวของเรา กราบสวัสดีครับพวกเราทุกคนครับเบิร์ดเองครับ วันนี้เบิร์ดอยากจะมาขอวิงวอนให้พวกเราทุกคนนั้นช่วยกันดูแลตัวเอง และโดยเฉพาะที่สุดก็คือดูแลคุณพ่อคุณแม่หรือญาติผู้ใหญ่ของเราที่อยู่ในบ้าน และทุกคนครอบครัวของเรา ให้ได้วัคซีนเข้าไปในร่างกายนะครับ วัคซีนที่ดีที่สุดในโลกก็คือวัคซีนที่ได้เข้าไปในตัวเราแล้ว และวัคซีนที่ดีที่สุดก็คือใจเราด้วยนะครับ ใจเราที่ห้าวหาญที่จะออกไปฉีดไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าเราทำเพื่อความรัก รักครอบครัวของเรา รักคนที่เรารัก และรักตัวเราเอง เมื่อประกอบกันหลายๆคนหลายๆครอบครัว ประเทศไทยของเราก็จะปลอดภัยครับ วัคซีนนี้ฉีดเข้าไปแล้ว ก็เหมือนเราได้ ซ้อนมอเตอร์ไซค์ใส่ใส่หมวกกันน็อก แต่ขอให้มีความมั่นใจ เมื่อเรามั่นใจแล้ว เมื่อเราฉีดเข้าไปแล้ว เมื่อจะบอกให้นะครับว่า ลูกๆที่อยู่ไกลคุณพ่อคุณแม่ ช่วยจัดการให้ด้วย ช่วยจัดการจองที่คุณหมอพร้อม พี่เบิร์ดยังได้ฉีดเรียบร้อยแล้วเลยนะครับ ขอให้ทุกคนได้ติดต่อไปที่หมอพร้อม ติดต่อให้คุณพ่อคุณแม่ ติดต่อให้ใครก็ตามอยู่ไกลผู้ใหญ่ของท่าน ติดต่อซะ แล้วให้ท่านรีบจอง ถึงแม้ว่าจะ เข้าคิวกันยาว แต่ก็ยังมีความหวังครับ แค่ให้รู้ว่าเราจะได้วัคซีนวันไหน ก็เราปลอดภัยแล้วครับ แล้วเราจะต้องทำตัวให้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเราจะต้องดูแลตัวเองให้ดีขึ้น เหมือนเดิมก็คือ ใส่มาสก์เมื่อมีคนอยู่ ล้างมือเมื่ออยู่คนเดียว เราอยู่คนเดียวเราจับไหล่ล้างอะไรไม่มีใครเห็น แต่ว่าตอนที่อยู่คนเดียวเนี่ยครับสำคัญที่สุดที่เราจะทำความสะอาดได้ เราล้างมือเราได้ เราใส่มาสก์ได้ ด้วยความปรารถนาดีจากเบิร์ดนะครับ อยากจะเจอกันเร็วๆ อยากจะมีความสุขกันเร็วๆ อยากจะร้องรำทำเพลงกันให้ดีที่สุด เบิร์ดจะทำหน้าที่ของเบิร์ดให้ดีที่สุด อยากให้น้องๆลูกหลานๆทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ทำตัวเองด้วยนะครับ ไม่ใช่ทำให้พ่อแม่อย่างเดียว บอกคุณพ่อคุณแม่ว่าพวกพวกหนูได้ทำแล้ว พวกหนูได้จองแล้ว จึงจองให้คุณพ่อคุณแม่ เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนที่จะพูดให้คุณพ่อคุณแม่ คุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาอิมอาซอ ที่รู้ตัวว่าเป็นคนไทยต้องทำคือไปฉีดวัคซีนครับ กราบขอบพระคุณครับ วิงวอนนะครับ